สวัสดีครับ เทคห้าละ วันนี้ลิ้นพันกับชื่อรุ่นของหูฟังที่ผมจะมาแนะนำให้ได้ทำความรู้จักกันเป็นหูฟังในตระกูล ZEN HYBRID Pro จากทาง Creative นะครับ ซึ่งตระกูลดังกล่าวนี้มีให้เลือกทั้งหมด สาม โมเดลด้วยกัน จะมี ZEN HYBRID Pro เฉยๆ ZEN HYBRID Pro Classic แล้วก็ ZEN HYBRID Pro SXFi ตัวที่อยู่ตรงหน้าผมคือรุ่น SXFi เรียกสั้นๆดีกว่า ZEN HYBRID Pro SXFi อ่ะเรียกว่า SXFi Classic แล้วก็ Pro เฉยๆนะครับ หลังจากตรงนี้ไป ตัวที่เป็น SXFi อ่ะใครที่ยังไม่เคยรู้จัก ยังนึกไม่ออกว่าเออเทคโนโลยี Super XFi หรือเรียกสั้นๆว่า SXFi คืออะไร มีลิงก์นะครับอยู่ใน Description ไปทำความรู้จักกันได้ ใครที่เคยสัมผัสใครที่เคยใช้งานนี่ถวิลหากันเลย โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการดูหนัง หรือว่ารับชมภาพยนตร์ เพราะมันคือที่หนึ่ง มันคือ number one ในใจผมเลยนะครับ ไม่ได้เข้าข้าง ไม่ได้เฉลีย แต่มันเป็นเรื่องจริง คุณต้องลองเทคโนโลยีนี้เด็ดจริง และเรื่องของการออกแบบนะสำหรับตระกูล ZEN HYBRID Pro ด้วยความเป็นตระกูลเดียวกัน หน้าตาก็จะเหมือนเหมือนกัน คล้ายๆกัน มีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆ ตัวที่เป็น SXFi ที่อยู่ในมือผมตรงนี้ก็คือมีเทคโนโลยี SXFi ในระดับฮาร์ดแวร์ ส่วนทั้ง สาม โมเดลนะครับ ก็รองรับเทคโนโลยี SXFi แต่เป็นเพียงแค่ในระดับซอฟต์แวร์เท่านั้นเอง จะมีตัวเดียวที่รองรับในระดับฮาร์ดแวร์ที่จะต้องมีการสแกนใบหน้า สแกนใบหู แล้วเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น เอ ไอ ของทาง Creative ก็จะจัดการจำลองระบบเสียงแบบ holographic หรือว่ารอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ให้เหมาะสมกับใบหน้าของเรา เหมาะสมกับใบหูของเรา ส่วนเรื่องของทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับ เจ้า ZEN HYBRID Pro ทั้ง สาม โมเดล ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ ทั้ง สาม ตัวเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth LE หรือว่า Low Energy Bluetooth นะครับ มาพร้อมกับ codec ใหม่ LC สาม หรือว่า LC สาม Plus ที่มีเทคโนโลยี Extreme Low Latency เรื่องของการ delay ที่แบบว่าจะสั้นมากๆ เคลมมาว่าประมาณ ยี่สิบ millisec ยี่สิบ millisec นี่สำหรับบางท่านอาจจะยังรู้สึกนะ แต่บางท่านอาจจะไม่รู้สึกแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะบางคนเล่นเกมเฟรม หกสิบ สิบหก millisec ก็ไม่รู้สึก แต่บางคนอาจจะรู้สึก อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ประสาทสัมผัสของแต่ละคนไปนะครับ แต่ก็ถือว่าต่ำมากๆ เทคโนโลยีต่างๆ ครบถ้วนตามยุคสมัยมีในส่วนของ Active Noise Cancelling แต่นะครับสิ่งที่ผมจะมาพูดซะเยอะในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี Bluetooth LE ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีของทาง Bluetooth นะ ไม่ได้เป็นของ Creative แต่เพียงแค่ว่า Creative เอามาใช้งานก่อนใคร พูดถึง LE แล้วเรามาดูกันเลยดีกว่านะว่า ประโยชน์ที่ได้จาก LE อ่ะมันเป็นยังไง แล้วมันมีทีเด็ดอย่างไรบ้างนะครับ เรียกว่า Bluetooth LE Audio หรือ Low Energy ถ้าเอาตามชื่อของมันก็คือประหยัดพลังงาน เรื่องของการประหยัดพลังงานนะ หูฟังตัวที่อยู่ในมือผมหรือตระกูล Zen Hybrid ตรงนี้ทั้ง สาม ตัวนะครับ ได้ หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง หรือถ้าเกิดเปิด Active Noise Cancelling ก็จะอยู่ได้ประมาณ แปดสิบ ชั่วโมง หรือถ้าหากว่าลืมชาร์จแบต คุณชาร์จ ห้า นาที ฟังได้ ห้า ชั่วโมง เด็ดไหมล่ะนะครับ เนี่ยชาร์จใช้งานกันลืมจริงๆ กลับมาที่เรื่องของ Bluetooth LE ดีกว่า อาจจะเป็น เรื่องใหม่นะครับ อาจจะยังไม่คุ้นหูใครหลายๆคน ซึ่งแม้ว่ามันจะ low energy ใช้พลังงานน้อย แต่นะครับ มันก็ไม่ มันก็delay น้อย เช่นเดียวกัน ก็คือไม่ได้หมายความว่าใช้พลังงานน้อยแล้ว เรื่องของ latency จะเพิ่มขึ้น ไม่ที่พูดไปแล้วว่า extreme low latency นะครับ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ที่ยาวนานมากขึ้น แล้วก็ที่ผมชอบเลยนะ ทีเด็ดเลยเรื่องของ broadcast mode หรือว่า Auracast นะครับ เป็นเทคโนโลยีของทาง Bluetooth เลยนะตัวนี้ คือเราสามารถนะครับ ส่ง stream สัญญาณ audio สัญญาณเสียงให้กับหูฟังได้มากกว่า หนึ่ง ตัว อย่างเช่น dongle ที่แถมมาให้ของตัว Zen เอาสั้นๆนะ Zen SXFi ตัวนี้นะครับ หรือตระกูลไฮบริดที่มี dongle แถมมาที่อยู่ในมือผมเป็นรุ่น แอล อี สี่ มันสามารถส่งให้หูฟังได้มากกว่า หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว โดยที่เหมือนกับว่า เอ้ย มาดูนี่ดิ หรือคุณอยู่ในที่สาธารณะต่างๆนะครับ อย่างเช่น museum museum นี่พิพิธภัณฑ์ แล้วแบบยืนดูจอเดียวกัน แล้วก็จะฟังเสียงด้วยกัน เสียงที่ออกมาจากแหล่งเดียวกัน มันทำได้ เนี่ยทีเด็ดนะครับ แล้วก็ยังจะมีเรื่องของ Multi Stream Audio อาจจะดูว่าสับสนนะ ระหว่าง Broadcast Mode กับ Multi Stream Audio ด้วยรูปที่เขาให้มา เรื่อง Multi Stream Audio ตรงนี้ก็คือตัวหูฟังนะครับ ในตระกูล ZEN HYBRID Pro สามารถเชื่อมต่อหรือ pair กับอุปกรณ์ได้ สอง อุปกรณ์ในเวลาเดียวกัน สมมุติว่าเนี่ยตัวนี้ผม pair ไว้กับมือถือ แล้วก็เปิดฟังเพลงอยู่ และ ผม pair ร่วมกันกับ พี ซี แล้วก็นั่งเล่นเกมอยู่ แล้วจู่ๆมีโทรศัพท์โทรเข้ามา ผมกดปุ่มบนตัวหูฟังปุ๊บสลับไปแบบ seamless เลยนะ ก็คือไม่มีการขาดช่วงรับโทรศัพท์ได้ พอรับโทรศัพท์คุยเสร็จใช้งานเป็น headset กดปุ๊บกลับมาที่ พี ซี เล่นเกมต่อ มันได้แบบ พร้อมกันทั้งสองอุปกรณ์เลยนะครับ แล้วก็คราวนี้มันยังทำได้มากกว่านั้น ถ้าหากว่า Dev นะครับ ก็คือ Developer ในอนาคตของเทคโนโลยี LE Bluetooth คือมันจะสามารถ stream พร้อมๆกัน สอง ฝั่งในกรณีที่เป็น True Wireless โดยเฉพาะพวก Earbud หรือว่า In Ear ก็คือสมมุติว่าให้ขวาเป็นเสียงจากแหล่งหนึ่ง ซ้ายเป็นเสียงจากแหล่งหนึ่ง ก็สามารถทำได้ แต่อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะ แต่ณตอนนี้อย่างน้อยๆก็คือหูฟังตัวเดียว เชื่อมต่อมือถือพร้อมๆกับ พี ซี พร้อมๆกับแล็ปท็อปก็ได้ หรือตัวส่งตัวเดียวจาก พี ซี ตัวเดียวจากมือถือตัวเดียวนะครับ ส่งให้หูฟังหลายๆตัว ดูหนังร่วมกันใส่หูฟังกันทุกคนมี Super XFi กระหึ่มเหมือนอยู่ในโรงหนังพร้อมๆกันอะไรแบบนี้ นี่คือทีเด็ดของเทคโนโลยี LE นะครับ จากทาง Bluetooth หรือว่าตัว Low Energy ไม่เพียงแค่นั้นจะมีเรื่องของระยะ การเชื่อมต่อที่ระบุมาว่าได้ไกลขึ้นหากเปรียบเทียบกับตัว Bluetooth ในปัจจุบันสำหรับมาตรฐานของ Bluetooth ก็เป็น Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับ ถ้าจะให้เรียกเต็มๆตรงนี้ก็คือ LE Audio Low Energy Audio คราวนี้เรามาดูคุณสมบัติเด่น หรือสิ่งที่น่าสนใจจากหูฟังในตระกูล ZEN HYBRID Pro โดยเฉพาะตัว SXFi ที่อยู่ในมือผมตรงนี้เรามาดูเรื่องของการออกแบบก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ น้ำหนักตัวนี่เพียงแค่ สองร้อยแปดสิบ กรัมแค่นั้นเอง ไม่หนักนะครับ ถือว่าอยู่ในเรทที่เบาเลยล่ะ หากเป็นหูฟังที่มีน้ำหนักต่ำกว่า สามร้อย กรัม ตัว ฟองน้ำตัว Ear Pad ก็นุ่มดีนะครับ เรื่องของการกดหัวจากที่ลองใส่ดูไม่กดหัวเพราะว่าด้วยน้ำหนักของหูฟังที่มันเบา ตัวหูฟังสามารถพับแบบแนวนอนแนวราบแบบนี้ได้ เพิ่มความสะดวกในการพกพาใส่เป้ เสียดายไม่ได้แถมถุงผ้าอะไรมาให้นะครับ สิ่งที่อยู่ในกล่องก็จะมีพวกคู่มือ แล้วก็ตัว dongle เชื่อมต่อนะครับ ที่ เสียดาย ไม่แถมแบบ A to C แบบนี้มาให้ด้วยก็จะต้องหาเอามาเองและการตัว dongle ก็จะมีปุ่มกดที่สำหรับเปลี่ยนโหมดจะเป็น Unicast ก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง หรือว่าจะเป็น Multi ก็คือตัวมันเองส่งให้หูฟังหลายๆตัวตามที่บอกไว้แล้วนะครับ แล้วก็วัสดุหลักๆก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวก้านเชื่อมต่อตรงนี้ไม่หลวมเหมือนในตระกูล เกมเมอร์ก่อนหน้านี้จำชื่อรุ่นไม่ได้ติดอยู่ที่ปลายปากอ่าไม่เป็นไรนะครับ ก็แน่นกว่าแน่นดีนะครับ แล้วก็มีขีดบอกมีตัวหนังสือระบุค่อนข้างชัดเจน อาร์ แอล ซ้ายขวา driver นี่ สี่สิบ มิลลิเมตร แล้ว อ่า Neodymium Driver แล้วก็ตัว ตัวไดอะแฟรมนี่ตามยุคสมัย Titanium Coating นะครับ มีเทคโนโลยี Active Noise Cancelling มีไมค์สี่ตัว ซึ่งทาง Creative เรียกว่า Hybrid Active Noise Cancelling มีไมค์ด้านนอก มีไมค์ด้านใน ตัดเสียงรบกวนได้ up to มากถึงลบสามสิบห้า ดี บี แล้วก็ในส่วนของตัว ZEN HYBRID Pro Super XFi หรือ SXFi กับตัว Classic ตัวไมค์เนี่ยนะครับ จะเป็นแบบแบบนี้จะเป็นไมค์ที่เรียกว่า Detach คือถอดได้เสียบได้ปรับไปมาเพื่อเอาใจคอเกมโดยเฉพาะนะครับ ส่วนตัว Pro เฉยๆ ก็มีไมโครโฟนนะ แต่เป็นไมโครโฟนที่แบบ built in มากับตัวหูฟังเลยนะครับ ปุ่มควบคุมต่างๆ ก็ใช้งานง่ายสะดวก มีปุ่มปิดไมโครโฟน มีปุ่ม power volume นี่แบบดั้งเดิมเลย อนาล็อกหมุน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 เอานะครับ มี Active Noise Cancelling พร้อมทั้งยังมีเทคโนโลยี Ambient Noise เอาไว้ฟังเสียงรอบข้างกรณีที่อยู่นอกบ้านอยู่ข้างนอกต้องการได้ยินเสียงนะครับ หรือมีใครมาคุยด้วย แล้วก็มีปุ่ม Play Pause หรือว่ารับสายวางสาย มีปุ่มขยับเพลงไปข้างหน้าถอยหลัง ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จ สายชาร์จที่ให้มาก็เป็น A to C ความยาว แปดสิบ เซนติเมตร อันนี้สำหรับชาร์จอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกบ้างเด่นๆของมัน อ่ะ เอาเป็นว่าลองมาเปรียบเทียบกันว่านะครับ ระหว่าง ZEN HYBRID Pro ZEN HYBRID Pro เฉยๆ SXFi แล้วก็ ZEN HYBRID Pro Classic ตรงนี้ที่หน้าตาเหมือนกัน อ้อ ลืมเรื่อง อาร์ จี บี ไปนะครับ อาร์ จี บี ทั้ง สาม ตัวเลยนะ สิบหกจุดแปด ล้านสี ตัว Classic ก็แถม dongle นะครับ แต่ dongle จะต่างกัน ตัวนี้จะเป็น แอล สาม ตัวนี้จะเป็น แอล สี่ แล้วก็เห็นไหม SXFi Ready นี่มันเป็นแค่ในระดับซอฟต์แวร์ แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวนี้นะครับ จะไม่ใช่ Ready ตัวนี้จะเป็น SXFi จริงๆ มี Battle Mode ด้วย ถูกใจคอเกมแน่นอน เรามาดูสเปคดูความแตกต่างของทั้ง สาม โมเดลกันสักนิดหนึ่งนะครับ ระหว่าง SXFi ระหว่างตัว Hybrid Pro เฉยๆ หรือว่าตัว Hybrid Pro Classic เนี่ย ZEN HYBRID Pro Hybrid Pro Classic แล้วก็ Pro SXFi เออ ลิ้นพันผมบอกแล้วอะไรที่มันต้อง ห้า ห้า อะไรนะ ห้า เทคไปแล้ว พูดถึงไปหมดแล้วนะครับสำหรับเทคโนโลยีต่างๆ ตรงนี้ของทาง Creative นี่แหละ เป็นตัวใหม่ของ Bluetooth ที่ Creative เอามาใช้ก่อนก็คือตัว LE นะครับ Unlock Next Gen LE Audio Unicast นะครับ แบบ หนึ่งต่อหนึ่ง หรือว่าเป็น บี ไอ เอส เนี่ย Broadcast อ่าที่พูดไปแล้วนะครับ หนึ่งอุปกรณ์ได้หูฟัง สองอัน นั่งดูหนังกับฮูหยิน นั่งดูละครดูซีรีส์คิกคักคิกคักด้วยกันแบบเต็มเสียงนะครับ บางทีฟังจากลำโพงของแล็ปท็อปแล้วมันแบบไม่เต็มอารมณ์ หรือเนี่ยที่ในโหมดของ stream นะครับ ที่บอกว่า หนึ่ง ตัวแล้วส่งได้เยอะเลย แล้วก็ที่สำคัญไอ้ stream ที่ลืมพูดไป มันเปิดเป็น Public เลยนะ คือถ้าเกิดเราเปิดแบบเหมือนอารมณ์ Wi-Fi อ่ะ แล้วใครมาเห็นก็จอยแล้วมาฟังร่วมกัน อันเนี้ย Bass you can feel เนี่ยคุณรู้สึกได้ถึงพลังเบสชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้เบสน่าจะหลายกิโล น่าจะหนักมาก เดี๋ยวต้องมาลองฟังกันดูนะตอนที่รีวิวแบบเวอร์ชั่นไลฟ์สดมาลองฟังด้วยตนเองเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับ อี คิว ผ่าน Creative App ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เนี่ยเรื่องของ Low Latency ที่บอกว่าประมาณ ยี่สิบ millisec ถือว่าน้อยนะครับสำหรับถ้าหากว่า ยี่สิบ millisec นี่เล่นเกมได้แล้วล่ะ ไม่เสียอารมณ์ เรื่องของแบตเตอรี่พูดไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เรื่องของ Hybrid Active Noise Cancelling ที่บอกว่ามีไมค์คอยดักจับแล้วลดเสียงรอบข้างได้ สามสิบห้า ดี บี เต็มที่นะครับอ้อตัวไมโครโฟนมีเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ็น Deep Neural Network ก็คือมีการจดจำให้ตัว เอ ไอ เรียนรู้ว่าเสียงรอบข้างมันเป็นยังไง แล้วก็ตัดเสียงรบกวนที่จะเข้าไมค์ทำให้เวลาที่เราใช้งานเป็น hand free นะครับ หรือจะใช้แบบบันทึกวิดีโอบันทึกคลิปอะไรต่างๆ ก็คมชัดยิ่งขึ้น ไมค์ถอดได้นะครับ เรื่องของการควบคุมพูดไปทั้งหมดแล้ว แล้วก็อันเนี้ยที่บอกว่า multi stream นะครับ device สองชิ้นจากหูฟังชิ้นเดียวกันสลับไปมาโดยที่ไม่มีการขาดตอน แล้วก็ อาร์ จี บี สิบหก ล้านสีที่จะให้ดูนะครับ อันนี้เรื่องของ Super XFi ไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยี Super XFi มีลิงก์อยู่ใน description นะครับ มี Battle Mode มี Scout Mode เอาใจคอเกมแบบเต็มๆ SXFi App Creative App ตัว Creative App นะครับ ก็ใช้ได้ทั้ง สาม โมเดล ส่วน SXFi App แบบเต็มๆเนี่ยก็จะต้องเป็นตัว SXFi นะ ความแตกต่างนะครับทั้ง สาม โมเดล จะเห็นได้ว่ามันจะคล้ายๆกันดีไซน์เหมือนกันต่างที่ไม่แถม dongle แล้วก็ไม่มีไมค์สำหรับตัว Pro แบตเตอรี่ ร้อย ชั่วโมงเหมือนกัน Bluetooth ห้าจุดสาม เหมือนกัน codec เดียวกัน แอล ซี สาม Plus แอล ซี สาม เอ เอ ซี เอส บี ซี แต่ตัว Pro เฉยๆ จะไม่มีเทคโนโลยี Ultra Low Latency Mode เพราะว่ามันไม่มี dongle นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณมีพี่น้องนะครับ ซื้อตัว Hybrid Pro Classic มาตัวหนึ่ง แล้วก็ซื้อ Pro มาอีกตัวหนึ่ง แล้วมาเชื่อมต่อกับตรงนี้ ไม่แน่ว่าอาจจะได้ใช้งานได้ประโยชน์จาก Ultra Low Latency เดี๋ยวเราค่อยมาลองกันนะครับ ไมโครโฟน ห้า ตัวเหมือนกัน ห้า ตัวตรงนี้หมายถึงไมโครโฟนของตัว Active Noise Cancelling สี่ แล้วก็อีก หนึ่งสำหรับไมค์ที่เอาไว้พูดนะครับ มี ดี เอ็น เอ็น มีโหมดตัดเสียงสำหรับไมโครโฟนทั้ง สาม โมเดล แล้วก็มี Hybrid เอ เอ็น ซี มี Ambient Mode เหมือนๆกัน การควบคุมผ่านปุ่มทั้งหมดนะครับ แล้วก็ SXFI Ready ทั้ง สาม โมเดลได้หมด ถ้าหากว่าจะใช้งานระดับซอฟต์แวร์ แต่ตัว SXFI ตัวเดียวเท่านั้นที่รองรับในระดับ ฮาร์ดแวร์ใช้งาน Siri ใช้งาน Google Assistant ได้ทั้ง สาม โมเดล Driver เหมือนกัน สเปคเหมือนกันเป็น Full Range ยี่สิบ จนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ หรือว่า ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ แล้วก็ Accessory ที่แถมมาตัว Pro เฉยๆ จะมีแค่สายชาร์จอย่างเดียว แต่พอเป็นตัวคลาสสิกก็จะมี บี ที แอล สาม ตัว SXFI จะเป็น บี ที แอล สี่ นะครับ แล้วก็สายชาร์จ แล้วก็มี ตัวไมค์ที่แถมมาให้มีมีให้เลือกสีเดียวทั้ง สาม โมเดลก็คือสีดำเท่านั้นเอง และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของหูฟังในตระกูล ZEN HYBRID PRO จากทาง Creative นะครับ คิดว่าน่าจะครบถ้วน ส่วนอารมณ์เสียงจะเป็นยังไง เบสจะหนักกี่กิโลกรัม เดี๋ยวเรามาว่ากันในเวอร์ชั่นไลฟ์เปิดเปรียบเทียบกันไปเลยนะครับ ระหว่างตัว Pro ตัว Classic ตัว SXFI อารมณ์เสียงจะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยี SXFI มันจะมีทีเด็ดจริงเหมือนที่ผมพูดเอาไว้หรือผมแค่พูดเอาใจ Creative ที่เป็นผู้สนับสนุนผม อันนี้มาติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งในเวอร์ชั่นไลฟ์นะครับ วันนี้แต่หากว่า อ่าเล่นในวันนี้นะครับ หากว่ายังมีข้อสงสัยหรือมีอะไรตกหล่น ก็สามารถแนะนำติชมในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ รวมทั้งต้องขอบคุณทาง Creative ที่สนับสนุนที่เอื้อเฟื้อผลิตภัณฑ์มาให้ได้ทำการทดสอบด้วยดีเสมอมานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลากันเข้ามารับชมฝากติดตามผลงาน Subscribe นิดนึงนะครับ กดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือน วันนี้คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ